อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิว Fortuner กันต่อ คันนี้เสร็จละ มันก่อนรีวิว Ford Everest ไป อ่า เดี๋ยววันนี้รีวิวคันนี้ต่อเลย คันนี้จะเป็นทรงเบาะคู่กลางไว้นะ คันนี้เบาะคู่กลางไว้แต่เบาะแขวนเอาออก คันนี้จะเป็นทรงที่ว่าสูงขึ้นมานิดนึง แต่ว่ามี pop-up มีโต๊ะญี่ปุ่นตัวนี้ อ่า ตัวนี้ตัวตัวนี้จะเป็นแผ่นที่วางอยู่หน้าเวลาเราพับเบาะกลับไป ตัวนี้เราสามารถมาทำเป็นโต๊ะ กินข้าวข้างนอกก็ได้ หรือจะวางข้างบนก็ได้ เป็นอีกชั้นหนึ่งเราสามารถมาทุกของได้ ของใส่ข้างล่าง เก็บของตรงนี้ แล้วก็ข้างบนได้อีกชั้นหนึ่งอ่าแล้วก็มีที่ล็อกไว้ให้ ส่วน ถ้าเราจะพับขาเราก็พับขาได้เลยขาสี่ขานี้พับได้นะครับ พับเก็บได้เลย มันก็จะแบนลงมา อ่า ตัวนี้นะ จะเป็นตัว Fortuner นะ คันนี้จะมีลิ้นชักใหญ่เลยครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็จะมีมือจับที่ว่าเวลาเราใหญ่ๆไว้ดึงออกมาแล้วเวลาเราแขวนของแขวนแขวนพวกถุงขยะนี้ได้เลยครับ อ่า เราก็มีตัวล็อกมาเราก็ดึงออกมาครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เจ้าของต้องการใส่โต๊ะตัวใหญ่เลย อ่า ตัวนี้เป็นโต๊ะตัวใหญ่เลยครับ กระดานตัวนี้เราก็เลื่อนได้เห็นไหม เลื่อนเข้าไปนู่นนี่ได้เลยครับ ตัวนี้เจ้าของต้องการบอกใส่โต๊ะตัวนี้เลยครับ อ่า เน้นตัวนี้อย่างเดียวเลย คันนี้ อ่า เวลาเลิกใช้เราก็ปิด หรือว่าเราจะไม่ใช้ก็ได้ แล้วเราก็ดึงไป แล้วตัวนี้มันก็จะล็อกเองเลยครับ อ่า ตัวนี้ ส่วนข้างในนี้ก็จะมีที่เก็บของข้าง อ่า ตัวนี้สองฝั่งและตรงกลางนี่อันหนึ่งนะครับ ตัวนี้เราสามารถเปิดฝาข้างในได้นะ ถ้าเกิดเราอยากเอาของข้างในเราเปิดฝาตัวนี้ได้เลย พอดีมันติดโต๊ะตัวนี้ผมถ่ายมือเดียวนะ ตัวนี้เราเปิดออกได้เลยครับ ตัวนี้เรามีสองฝา เราสามารถล้วงของในได้ครับ อ่า ตัวนี้ครับ เดี๋ยวไปดูภาพนิ่งอีกทีนะครับ ตัวนี้จะเป็น Fortuner ตัวเก่านะครับ คันนี้เจ้าของเวลานอน ถ้าคนสูงร้อยเจ็ดสิบกว่า ขาจะติดท้าย เพราะว่ามีเบาะคู่กลางนะ คันนี้เป็นทรงเตี้ย แต่คันนี้ถ้าถ้าก็จะนอนจริงก็ต้องเปิดท้ายแล้วขาจะโผล่มานิดนึง แต่ถ้าถ้าคนสูงไม่ถึงร้อยหกสิบสามารถปิดท้ายนอนได้นะ อ่า บอกให้ฟังก่อนครับ คันนี้เขาเอาสไตล์ตัวนี้ต้องการบอกไว้ใช้งานนะครับ คันนี้เป็น Fortuner ตัวเก่านะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงที่ว่าเบาะคู่กลางอยู่ครบหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปพับเบาะตัวโน้แล้วก็เอากระดานนี้ลงไปวางไว้ว่ากว้างขนาดไหนนะ อ่า โอเค เดี๋ยวไปดูภาพนิ่งอีกทีนะครับ โอเคสำหรับงาน คนที่จองไว้ผมก็ทำตามคิว งานคิวมันเต็มไปหมดทุกอย่างแล้วตอนนี้ครับนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมีคิวต่อไป เดี๋ยวมาลงรูปให้ดูอีกครั้งนะครับ